ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร นอกจากคำคำนี้ ก็ไม่มีคำไหน ในหลวงรักและห่วงประชาชน เจ็ดสิบปีพ่อไม่เคยทิ้งประชาชน เจ็ดสิบปีที่พ่อทำงานมานานหนักหนา เจ็ดสิบปีที่ลูกสำนึกตลอดมา เป็นบุญหนักหนาที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร นอกจากคำว่าพ่อมากมายขนาดไหน ก็ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อ รักเรา ขอบพระคุณมากครับ น่ารักมากเลยนะครับมีร้องตามด้วยนะครับ ร้องไม่ได้แล้วก็พยายามด้วยนะครับ ผมก็เอาใจช่วยไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับสามารถมานั่งได้นะครับ ไม่กัดนะครับ แตะตัวแล้วไม่ติดเชื้อนะครับผมสามารถเข้ามานั่งได้นะครับเผื่อว่ายืนกันนานแล้วนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากนะครับ <coughs> เราต้องมีซับไตเติลไหมฮะ วันนี้ก็ดีใจมากนะครับผมขอบคุณชาวภูเก็ตมากๆครับผม ร้อยไหม ร้อยไหม ร้อยร้อยไหมครับ ร้อยร้อยนะครับร้อย <laughs> สักเพลงเลยเอาเราไหมสักสิบเพลง สักสิบเพลงเช้าโรงแรมให้ด้วย อยู่อีกสักคืนแล้ว เอ่อ จริงๆต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเพลงที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับ มีเยอะมากนะครับและถ้ายิ่งพูดถึงเรื่องราวของพระองค์ท่านเนี่ย ก็เรียกได้ว่า เราต้องใช้เวลามากมายเหลือเกินในการที่จะอธิบายแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่พระองค์ท่านทำนะครับ เอ่อเป็นเกียรติมากจริงๆสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะครับจะขอร้องอีกหนึ่งเพลงได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ผมจะลงเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เราจะไม่ฝืนใจกันนะครับ เพลงต่อไปนะครับ หลายๆคนน่าจะพอร้องได้นะครับ ถ้ายังไงอยากให้ทุกคนร้องไปด้วยกันจริงๆนะครับ เพลงนี้แทนความหมายของพวกเราทุกคนที่มีต่อพระองค์ท่านนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปครับ คนไทยที่แท้รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวังงดงามบังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจกี่ชาติที่เกิดไปจะขอตามขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจจะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไรจะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหนที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านมีความฝันงดงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังคงสร้างทางบังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจกี่ชาติที่เกิดไปจะขอตามขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจจะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไรจะขอจงรักภักดีทุกชาติไปขอทร งยิ่งยืนยงชั่วฟ้า พลานาไม่เกษมสำราญ ขอทรงยิ่งยืนยงชั่วฟ้า ยิ่งยืนยิ่งยงชั่วกาล เป็นเกียรติมากครับขอบคุณทุกคนมากตบมือดังๆหน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งกับเพลงของพระองค์ท่านวันนี้นะครับ ดีใจมากๆนะครับ ยังไงท่อนสุดท้ายนี้นะครับ อยากเห็นทุกคนนะครับพยายามนะครับหรือว่า ฟังให้ดีนะครับท่อนนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าตรงใจใครหลายๆคนนะครับลองดูครับ ขอเป็น มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ